สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่มีสื่อมวลชนเดินทางมาที่ทุ่งนาลุงพลนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เสียงลุงกิมตะโกนมา <laughs> สองวันที่ผ่านมานะฮะเราเห็นแค่ช่อง สามสิบสองไทยรัฐนะฮะแต่วันนี้มากัน ว่าหลายช่องเลยทีเดียวนะทุกคน
เพราะว่า ถ้าถ้าจะโดนฝั่งนู้นก็ขออนุญาตพี่เขาน่าจะอยู่ที่บ้านมั้ง
ก็มีอ๋อช่องแปดนะทุกคน
เนี่ย ใช่ที่ปลูกปลูกต้นไม้ไว้นี่ครับจะมีหลักแดน ชาวบ้านกันตรงนี้ ครับนี่ถนนครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ สกู๊ปข่าวพี่อะเพี้ยนนะ
ผมไม่ได้เป็นคนเขียนสกู๊ปอะ
รู้อยู่รู้อยู่ว่ารู้อยู่ว่าคนที่ทำข่าวเนี่ยกับคนที่อ่านข่าวหรือส่งมามันไม่เหมือนกันหรอกแต่เขาแก้ให้หน่อยได้ไหมจริงๆความจริงเขาก็รู้อยู่นะว่าเป้ลุงไม่ได้เอาขึ้น เขาบอกว่าลุงเอาเป้ขึ้นแล้วลุงเป็นคนเห็นศพคนแรกอีกโอ้โห อันเก่าก็คืออันเก่า
ก็อย่างที่ เอฟ ซีพูดกันหลายคนนะฮะ
เอียงโห
ภาคภูมิไม่เท่าไหร่
สกู๊ปข่าวเนี่ยนะครับผิดนะข้อมูล
ภาค
พูดอยู่แต่คนสกู๊ปข่าวสกู๊ปเออะไรนะ
นะที่ทางเขาทำลงนะ นะครับ
แต่น้องอะไรน้อง
เรื่องเป้นะฮะ
อะไรน้องอะไร
เรื่องเป้เรื่องกระเป๋านะฮะ
เอฟซีโทรหาอยู่พี่จะ
โอ้บาร์เนี่ยพี่ดูคอมเมนต์ดิ
จะคุณสูงอายุ โอ้โห
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ยิ่งฉายายี่สิบเก้าตังยังอยู่นะพี่อ่ะ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ตอนแรกก็งงไงยี่สิบเก้าสตคืออะไรเราก็งงเรามาไม่ทันไง
ช่องแปดกับช่องอมรินทร์ช่องแปดช่องไทยรัฐ
ฮะมาไม่ทัน
ครับครับ
ตอนแรกมาไม่ทัน
ป้ารู้
เห็นเมื่อกี้บอกยี่สิบเก้าสต
เห็นไหมลุงป้าบอกแล้วตอนนี้มันอยู่ช่องแปด
แม่ก็พี่
ใช่ไหม
ติบอกว่า ลิศอยู่อมรินทร์
ไม่ไปอยู่อเมริกาย้ายย้ายไปช่องแปดไง
ดีครับ
อันนี้เราเราสัมภาษณ์ลุงเหรอ
ครับขอบินโดน
อ่าบินโดรนอ๋อได้ได้บินโดรนได้อยู่ แต่ว่าไอ้ทนายก็จะห้ามยังไงก็ว่าที่สัมภาษณ์ตั้งแต่พี่ติวันแรกใช่ไหมแกก็ให้พูดประมาณนั้นแหละแล้วทีเนี้ย แกก็ไม่อยากจะให้ลุงอะไรมากมายเพราะว่าเห็นไหมพอออกไปปั๊บสื่อออกมาแบบว่ากระเป๋าอ่ะลุงเอาขึ้นไปแล้วก็ไอ้ อะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นแบบรู้สึกว่ามันเป็นผลเสียสกู๊ปของไทยรัฐนั่นแหละ เอฟ ซี เขาดูแล้วเขาเขาเยอะมากเขาโทรมาอ๋อจ้าจ้าจ้าก็รอ
งานเข้าอีกแล้วพี่ตีบอก
ไม่หรอกก็เราเข้าใจเข้าใจว่าคนที่ทำข่าวคนที่ส่งเขาว่าอยู่ด้วยมานานคนที่ทำคนนี้กับคนที่
พี่ตีบอกผิดอีกแล้ว
มีมีอะไรถามไหมเนี่ยนะไม่มีเนาะ
ส่งไปคนที่อ่าน
ข้างในเขาให้มาถามเรื่องนี่แหละเหมือนเหมือนเมื่อวาน
มีมีอะไรบ้าง
เหมือนเมื่อวานน่ะเหรอ
ก็ตอบคล้ายๆกันว่าเออมันต้องรอวันที่สามสิบ
อ่าได้ได้ได้ครับได้ได้
ให้ให้เลยเข้ากัน
ครับครับ
แต่เราเข้าใจแต่ว่าคอมเมนต์ข่าวมันเยอะแต่ว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอากี่โมงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บเนี่ยเก็บบรรยากาศลุงทำนู่นทำนี่ก่อน
โอเคได้ได้ครับพร้อมก่อนแล้วกันนะผมเดินมาให้ครับโอเคครับ ครับอย่าบินสูงนะ
คุณลุงคุณป้าก็ยัง
ฮะ
แต่รัฐบินสูง
พร้อมดูพร้อมไปเหรอ
ภาพแคบไปเลย
น่ารัก
นักบินอยู่นู่นนักนักบินอยู่นู่น
ไปพี่
นักบินอยู่นู่นนะลูก นักบินสูงมากครับ
นักบิน
คุณลุงคุณป้าก็ยังน่ารักทุกคนครับคิดดูว่า คือขนาดแบบ นะสกู๊ปข่าวออกมานะไม่ข้อมูลไม่ตรงเท่าไหร่ ก็ยังหัวเราะยังมีรอยยิ้มก็ยังแบบตำหนิด้วยความ ไม่ได้โกรธแค้นนะทุกคนเนาะนะครับผมนะในข้อมูลที่สื่อสารออกไปนะครับและมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับผม
เราไม่ได้ถ่ายตั้งกล้องเฉย ลุงจิมเนี่ยสุดยอดเลยลุงจิมนะ
ไวนะ
เออ
คำว่าแก๊งเอาออกหน่อยนะพี่คำว่าแก๊ง YouTube เอาออกหน่อยนะ
อันนั้น
เอากลุ่ม YouTube ก็ได้
เออนี่ครับติอีกแล้ว
มันมันเหมือนไปหลอกเขาอ่ะ เออ
พี่ติงานเข้าอยู่แล้วครับ
คำว่าแก๊ง YouTube เนี่ยมันไม่สวยอ่ะ
พี่ติบอกโดนอีกแล้ว
ปริญญาโทก็มีนะอยู่นี่นะ YouTube อ่ะมาจริง
แก๊งแก๊งลุงจิมแก๊งจ้าบอกขึ้นแก๊งลุงจิม
นู่น
จบสื่อสารมวลชนนู่น
เออแก๊งลุงจิม
นี่นะ
พี่ติบอกแก๊งลุงจิมเลยนะ
เศรษฐีก็มีอ่ะ YouTube อ่ะ
พี่ติบอกงานเข้าอีกแล้ว
แต่ยอดวิวดีมากเลย
ครับเดี๋ยว ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเก็บภาพพิเศษอยู่
คนดูไลฟ์สดสองหมื่น คนดูไลฟ์สดสองหมื่น stream แล้วแสนห้า
นี่ครับจิมมี่เรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างครับ
ยอด เฮ้ย คนเหล็กเลยอาโนสวัสดิ์ตัวนี้
ตอนนี้ทางทีมข่าวก็ถ่ายภาพนะครับ เก็บ บรรยากาศนะฮะบริเวณโดยรอบนะฮะ
เดินพอดี
ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาบอกว่าจะขอบินโดรนนะฮะ
นะคะ อ่าขอบินโดรน
ถ่ายภาพนะฮะมุมสูงด้วยนะฮะ
อ่าโดรน อ่าใช่บินสูงเนาะ
นะลุงก็เลยบอกว่าอย่าถ่ายสูงมากเนาะเพราะว่าถ่ายสูงมากปุ๊บ
ว่า มันจะไม่สวย
มันจะไม่ค่อยสวยเออเอาตรงๆคือ
ใช่ภาพมันจะไม่สวยไม่สวย
พอสูงเกินไปเนี่ย
เออ
องค์ปู่มันจะดูแบบ
เออ
ผอมๆเออนะครับเหมือนเราขึ้นไปบนตึกสูง
เอออืม
หรือว่าอยู่บนที่สูงเวลาเรามองอะไรลงมาข้างล่างปุ๊บมันจะดูเล็กเกินไป
เออ ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่
นะมันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ
นะเออ เนี่ยวันนี้ส่งช่องเลยเนาะนะคะ
พรุ่งนี้น่าจะมาอีกมามาเพิ่มอีกช่อง
อืม วันนี้เรตติ้งข่าวลุง
หลายแสนแล้ว
ดีวันที่สามสิบเอ็ดนี้เยอะนะ กระฉูดเลยนะ
ข่าวเมื่อคืนนะ
ใช่แค่แค่แค่คืนเดียวเนาะ
ก็พุ่งทะลุ หลายแสนแล้วทุกคนนะครับ
อืม ผู้กระฉูดหลายแสนแล้ว
เดี๋ยวนี้สัมภาษณ์ก่อน แล้วเดี๋ยว
อืม อ่ามาก็ติด
ก็ติดนะครับเพราะว่าเหลืออีกแค่ห้าวันเท่านั้นนะครับ
ก็ติด เหลืออีกห้าวันห้าวันนับจากนี้เนาะ
ครับนับจากนี้อีกห้าวัน
นับจากนี้เวลานี้ก็เหลืออีกห้าวัน
ครับ
อ่า ก็ขออนุญาต ลุงนะคะบินโดรนนะที่
นี่คือความน่ารักนะฮะของคุณลุงคุณป้านะครับผม นะฮะถึงแม้ว่าการนำเสนอออกมาจะไม่ ถูกต้องนะฮะแต่ก็ยังตำหนิด้วยรอยยิ้มนะครับ น่ารักจริง
อ่าวันนี้ วันนี้ป้าก็เขาเรียกว่า
ๆอ้าวคุณลุงนั่งเหรอ ตกใจลุงหายไปไหน
วันนี้วันนี้ก็ป้าทำดีนิดหนึ่งเนาะ อ่าแต่ว่าป้าก็วันนี้ด้วยรอยยิ้มนะคะ รอยยิ้มที่สดใสนะคะ การนำเสนอข่าวนะก็มีนะคะในการเขาเรียกว่าอะไรนะสคริปต์มา
สกู๊ปครับ
สกู๊ปสกู๊ปข่าวมานำเสนอนะคะก็อาจจะมีบิดเบือนไปนิดนึงนะวันนี้ป้าก็
สกู๊ปข่าว แต่พี่ติก็รับปากว่าเดี๋ยวจะแจ้งส่วนกลางนะให้แก้ให้นะครับ
เขาเรียกว่า อ่าตรงนี้นิดนึงนะคะอันนี้นะแต่ว่าป้าก็มี
ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้แก้หรือว่าแก้ทันออกอากาศหรือเปล่านะครับ
เขาเรียกว่า
คือบางทีสกู๊ปเนี่ยเขาจะผลิตเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับทุกคน
สกู๊ปนะคะสกู๊ป บินแล้วนะบินแล้วนู่น นู่น ขึ้นบินแล้ว นี่นะมา
นี่นะฮะ ทาง สำนักข่าวก็บินโดรนขึ้นไปถ่ายมุมสูงแล้วนะครับผม นู่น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  นู่นนะฮะมองเห็นนะดุกดิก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 นะครับผม วันนี้เพื่อนๆ YouTube เราก็อยู่กันเยอะนะครับ ล่าสุดนะฮะลุงพันธ์นะฮะไทยบ้านนอกก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากหายไปหลายวันหลายท่านก็ถามถึงนะฮะ นี่คือความน่ารักความห่วงใยของ เอฟ ซี นะที่มีต่อพวกเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดูโฆษณาให้ พวกเรานะที่อยู่ที่ทุ่งนาลุงพลแห่งนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็แสดงพลังนะส่งกำลังใจให้ลุงป้ากันเยอะๆโดยการเข้ามารับชมคลิปดูไลฟ์สดนะฮะให้เรตติ้งนะฮะของ YouTube พวกเราเนี่ยนะครับพุ่งกระฉูดไปเลยนะครับผม